ดี๋ยววันนี้จะทำเมนูข้าวผัดศรีราชา
ยังไงอ่ะ
ก็คือเอาข้าวนี่ไง ข้าวเก่านึกออกปะ มาผัด กับข้าวผัดศรีราชา เมนูนี้ง่ายโคตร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 ที่ศรีราชาชลบุรีไม่รู้มีข้าวผัดนี้ไหมแต่ว่า แม่บอยจะทำข้าวผัดนี้เพราะว่าง่ายที่สุดนะคะทำง่ายมากจะทำแป๊บเดียวเลย พร้อมกินยังอ่ะ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ย
เร็วไป
จะเสร็จแล้วนี่เรามีหมูเก็บอยู่ อันนี้3ชั้นนะไม่ใช่เบคอน มี3ชั้นเหลืออยู่ กินหมูกระทะวันก่อน ข้าววิวี่หน่อย เราใช้กระทะเหมือนเดิมนะคะ หัวม้าลายที่ไม่ใช่สปอนเซอร์ หิวว่ารีบผัดรีบกินไปจบๆกระเทียม ที่ซอยใส่ลงไปให้จบๆไป ใส่ไปเลย
โยนทุกอย่างลงไปในนี้
นี่เขามีวงในวงนอก อันนี้2วงเห็นปะ นี่เหมือนรีวิวเตาแก๊สนะ
สู้มาก
เป็นเตาแก๊สที่จ่ายเงินเองนะคะ ไม่ได้เป็นเตาแก๊สที่ ได้สปอนเซอร์อะไรเลย มีไข่หอม มีไข่เป็ดเหลืออยู่ใส่ไข่เป็ดนะ
ไม่ใส่ไข่เป็ดอ่ะวันเนี้ย
ไข่เป็ดเหลือ อุ้ยหอม มาดูสูตรเด็ด ไฟแรงแล้ว มาสูตรเด็ดของแม่บอยก็คือ ใส่ไปเลยน้ำตาล ของเด็ดนะคะซอสเพียกศรีราชา
ไหนไหนไหน
นี่พี่บอยใช้ศรีราชาพาณิชย์นะซอสเพียกซอสเพียก เสร็จแล้วเนี่ยเอาข้าวใส่กินได้ละ นี้เธอดูสิ สีจะแบบเหลืองๆส้มๆอย่างเงี้ยน่ากินมาก
แม่ happy กับเตาแก๊สไหมคะ
ดีมีความรู้สึกว่าไม่พึบพับดี ปลอดภัยหน้าไม่เสียโฉมนะคะ
ไม่ต้องลุ้น
ไม่ลุ้น
หนู
การผัดข้าวผัดเทคนิคของแม่บอยก็คือทำยังไงก็ได้ที่จะให้ข้าวผัดเนี่ย มันซึมซอสเข้าไป เนี่ย มันต้องหอมๆเตาหน่อย
มีใส่น้ำปลาไหมคะวันนี้
เดี๋ยวชิมก่อนไม่ใส่หรอกปกติซอสศรีราชาเขาสวยอยู่เขาอร่อยอยู่แล้วซอสเพียกอะ
ซอสอะไรนะ
ซอสเพียก ซอสพริกศรีราชา เวลาที่บอยซื้อพี่บอยจะซื้อขวดแบบนี้ติดบ้านไว้นี่สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
นี่อ่ะดูดู
ทำได้ทุกซอสเลยยี่ห้ออะไรเข้าได้หมดเลยแต่ว่าที่บ้านใช้ซอสนี้ค่ะ
ถือ product ถือ product จบแล้วได้เหรอแม่
เสร็จแล้ว ไม่ต้องชิมแล้วรู้ว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่ากลิ่น ดูจากกลิ่นนะคะ
ประจำของแม่บอยก็คือต้องใส่ พริกไทยนะคะ
ประจำของแม่บอยก็คือลืมใส่ จริงๆชอบใส่ในกระทะแล้วผัดๆนะมันจะได้เข้ากัน ไม่อร่อย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ไม่ต้องชิมแล้วรู้ว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่ากลิ่น ดูจากกลิ่นนะคะ ขาดความอร่อย
ต้องมีน้ำปลาน้ำปลาตา
น้ำปลาตาสามกระต่ายที่ผลิตที่เกาะกูดจังหวัดตราด จังหวัดที่พี่บอยกำลังจะไปเป็นพลเมืองบ้านเขาไปขอเขาอยู่
เมื่อกี้รสชาติมันยังไงอะแม่
มันไม่เค็ม มันอ่อนไปหน่อย พอละ เราเป็นคนจริงใจ เราชิมเราทำกับข้าวกินนะเธอไม่อร่อยเราก็ปรุงแค่นั้นเองจะไปยากอะไรนักหนาใช่ไหม ทำกินเองในครัวในบ้านอ่ะชิมไปกินไป เฮ้ยอร่อย ดีเลย
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้ว ใช้คำว่า อะไร มันมีความเผ็ดนุ่มๆเบาๆของซอสเพียกนะแล้วก็ มีความละมุนของกลิ่นมันหมูสามชั้นข้าวผัดบนคลองที่ใส่ตู้เย็นเอาไว้ มันก็แข็งใช่ไหมพอเวลาเรามันโดนซอสที่ผัดมันจะดูดน้ำซอสเข้าไปแล้วเวลากินข้าวผัดแบบ อะไร
แยกย้ายค่ะไปทำกินนะคะ
อร่อยมาก เล่าซิยังไงเล่าซิ
อืม
อย่าให้กูเสียหน้านะ
มีความแบบ ข้าวมันเป็นแบบเนื้อซอสอ่ะ
ใช่ป่ะล่ะ
มันแบบคลุกเวลาเรากินข้าวแล้วใส่แบบราดซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นแม่
แต่มันจะหอมกว่าไงเพราะเราปรุงเราใส่พริกไทย
หอม ได้กลิ่น ความแบบกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยจริงค่ะ